โอ้โหอย่าเพิ่งไปมาแป๊บเดียวอ่ะเองคุยดิ
หวัดดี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 นะ หวัดดีหวัดดีแบบทักทายแล้วก็อำลาเลย
อีตาค่าตาตีไปเลยอะเวลาข้าอยู่ใกล้เองอะ ดูดิ
แต่เอาจริงบ้าข้าเคยลองกรีดอายไลเนอร์แล้วนะเว้ยแต่ข้ากรีดแล้วข้าไม่สวยอะ
เองไม่ต้องกรีด
ไม่สวยหรอ
หรือแค่กรีดไม่เป็นวะ
ต่อไปมันต้องฝึกกันเปล่า
ถ้าว่าเองไม่ต้องกรีดก็โอเคแล้ว
กรีดแล้วมันดูจัดเต็มเกินอะ ข้ากลัวคนมาทักว่าข้าเหมือนแขก
เอาหัว
ข้าแบบเอ็งว่าข้าหน้าเหมือนชนชาติไหน
จีน
อิสลามเนาะ
เองเลิกดันทุรังให้มันเหนื่อยเถอะ <laughs> อยู่กับความเป็นจริงนะน้องนะ
นะน้องนะความเป็นจริงอยู่ตรงหน้า
อยากเห็นทำผมทรงฟาร่าลองเลื่อนดูในไอจี
เอ็งเคยพูดว่าเอ็งจะทำให้ข้าเอ็งจำได้ป่ะตอนอยู่ในกองอะ
เออ จะให้ทำจริงปะ
ทำได้ไงผมมีอยู่เท่าหย่อมกอแค่นี้
แล้วเองต้องไปสไลด์ผมก่อนมีนา
อะไรนะ
สไลด์ยังไงอะ
เขาบอกว่าเองหน้าแขกนะมีคนบอกเองหน้าแขก
แค่นี้
จบ
บล็อก บล็อก
หน้าออกอิสลามนิดหน่อย
อ่ะพิมพ์มาอีกสิเดี๋ยวบล็อกเลยอะ
แม่เจ็บมาก เอ้าเจ็บอะไรอ้า
ข้าคิดถึงเองอะ
โอเคความเป็นจริงอยู่ตรงหน้า น่ารักเนี่ยเลิศอันนี้เป็นคอมเมนต์ top comment เดี๋ยวปักหมุดเอาไว้เลย
อะไรเขาพิมพ์ว่าอะไร
น่ารักมาก
เออเอาดิ
จบ
แบบนี้ ว้า
อุ้ย
อุ๊ยอะไรอ่
ว
ใส่
ดี
ะ
ใหม่
อะ
หรือว่า
ไอ้เห็นอย่างข้ามีกำไร
เออ
นี่มาดูแล้ว
อวดอุ๊ย
กำไรที่ ด้อมมีนเว็บซื้อให้ข้ากะอม
ไหนโชว์ดิ
นี่ กล่องส้มที่ใฝ่ฝัน
โอ้โหถูกต้องมากอ่ะ โหใส่แล้วคือลูกคุณหนูตัวจริงสุดๆอะ คือยอม
แต่ใส่
เอาอันนี้มาจากใจป่ะอยากรู้บ้าง
เอ้า เอาเหอะชีวิตเนี้ย
หล่อสวยหุยพลอยไอรู้เมื่อ กี้เขาบอกว่าหล่อสวย เขาหมายถึงเราสองคนอะสวยแล้วไอหล่อ
แล้วแต่ชีวิต
ส่งคุณพ่อ
ตอนแรกคิดว่ามีนาเป็นอิสระ
อืมกูบอกเลย ข้าบอกนะเจอแบบเนี้ย
น่ารักเหมือนกีเลยอะไรอะไร เอาดีๆ
ชีวิตมันแบบใดวะ
สิ่งนั้น
มีนเป็นป๊าป๊าเบฟเป็นหมามี
ทำไมอ่ะ
แล้วไอ้อะไอ้ป๊าป๊าตัวจริง
คุณปู่
โอ้โหไอ้มีนาสรรหาแต่แต่ละอย่างอะ
คุณปู่
เองใส่กำไรบ่อยๆลูกเป็นรักตายเลยอุ้ยใช่ปะใส่อยู่แล้วนี่
ใส่แบบมองไม่เห็นเลยเพราะว่าอันอื่นกลบหมดแล้วนั่นน่ะเต็มแขนเลยเอาออกสักอันดิอะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไม่อับ เออ ไม่ อันไหนอ๋อนี่หรอ
อืม
แล้วใส่สินะก็ต้องเอาไว้
เอาออก
เฮ้ยไม่ได้หลวงพ่อท่านให้มาเอาไว้ตรงนี้ เอาซ่อน นี่ดูดิข้าเพิ่งใส่ไม่นานนะอันเนี้ย
เหมือนกันเพราะมันจะกระแทก
แต่ข้าจะใส่ที่ลูกเมนซื้อให้เนี่ยแหละ
น่ารัก
คิดว่าตัวข้าจะเป็นขี้ใครหรือ ถอดอีกทีใส่สินสีเข้มกว่ากำไรแอร์เมสที่ข้าใส่อีกนะ
เปื่อยแล้วว่า
มังกี้จ้าอะไรวะ
อ๋อ อ่านเป็นกี
<laughs> มังกี้ กีอะไรอ่ะอยาก รู้ว่าทาลิปของอะไร
ไม่บอกหรอก
ให้คุกกี้ทำนายกันโคอิซูรุ โหเต้นสหายแบวเลย <laughs> ตีค่าอีกแล้วอ่ะทุกคนรู้ว่าไอ้อมอ่ะตีค่าแรงมากตอนที่ไม่อยู่ในไลฟ์อ่ะ
อุ้มเป็นคนชอบตีและตีมืออย่างหนักอะ
จริง วันนั้นตีหลังค่าสะเทือนเลยอ่ะ
แล้วไงต่อ
โดนไปหนึ่งมากกว่าหนึ่งแล้วอ่ะ
มากกว่าหนึ่งไม่ถึงฝันแกลองแข่งขายของ ไม่เอาอ่ะ
หน้าหาย
โอ้ขอไอก่อน
อืม
ขอไอก่อน หลังเองหักอย่างอ้ามันดามเหล็กอยู่ตอนเนี้ยเส้นเนี้ยดามเหล็ก
ถ้าวันหนึ่งข้าหันไปต่อยเองกลับเองจะตกใจ
อะไรนะ
ถ้าวันหนึ่งข้าหันไปต่อยกลับเองจะตกใจอะ
เองก็ต้องหลบให้ทันในจังหวะที่ข้าหันกลับมา
เอาดีสู้อะสู้มืออะ
อันเนี้ยอ่ะ อุ้ยเองฟิลเตอร์เราตาของเรา
ตำนานที่ยังมีลมหายใจรู้จักเปล่า
เออของจริงอ่ะ
มีแต่คนถามว่าข้าใช้ลิปของอะไรส่ง
เอาดิ
แกต่อยกันหน่อย
อย่าข้าจะไปต่อยพวกเองมากกว่า tag team ไปเลยอะบอกแค่เนี้ย
เอาเถอะวะ feel เพื่อนชายแน่นอนอยู่แล้ว เบฟผมหอมไหมหอมดีค่ะเพิ่งสระมา
อะดมผมข้าดิ
หืมสระหน่อย
เฮ้ยเอาอะไรมาแอบดมหัวกันเนี่ย
แอบอะไรอันท่านี้เรียกแอบ ไม่
ไอยังจำเป็นอยู่ไหมไอไม่เคยจำเป็นอยู่แล้วปะ
นั่น
เอากูกลับไปก่อน
<laughs> เอาเหอะอะ
สะหน่อย
สระหน่อย หลงรักพวกเองเฮ้ยเองสองใจแล้วเนี่ย
ไหนอุ๊ย
เฮ้ยอะไรอะ
ไหนอะไปไหนแล้วอะ
<laughs> รู้ได้ไงอะ
เขาเดากันเอาเอง
แล้วเองบอกว่า
ค่าทวิตบอกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแค่เนี้ย
แล้วเขาเดาแล้วเองไม่ได้บอกใครอะ
ไม่
จบแล้วก็ไม่ <laughs> คอมเมนต์แล้วก็มองไม่เห็นอีกเลยเอา
เอ้ามันละเมิดอีกแล้วอะ
ยกเลิกเลย
คุณไม่ได้โปรโมทสินค้ามาระยะหนึ่งแล้ว
นี่ไงอ๋อ ทุกคนน้ำพริกหมูกระจกแบบใหม่คือตอนเนี้ยพวกข้าได้กินก่อนเขาก่อนใครจำได้ป่ะที่ตอนนั้นทุกคนบอกว่าแบบไอ้นั่นแหละแล้วก็กินกินกินก็คือวันที่เราเอากลับมาทางกระปุกอะ
โคตรอร่อย อร่อยจริงอันนี้พูดจริงว่าอร่อยมาก
อร่อยจริง กดเลยเนี่ยอันเนี้ยตอนเนี้ยกดเลยอร่อยแปลกใหม่
ทุกคนคิดดูดิว่าเราโอ้ไม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มันอร่อยจริงๆ
เรานั่งกินบนรถอะน้ำพริกเปล่าๆทุกคนคิดดูถ้ามันไม่อร่อยจริงคือเรากินจนอิ่มอะ
อิ่มเลยอะแบบโอ้โห
เออ
กินไม่สนแม่ใคร
หืม
ปลาวาฬเดินได้ เวียดนาม xin chào xin chào เร็ว
ซิน เจ้าเวียดนาม
xin chào เวียดนามเฮ้ยสำเนียง
นี่ไง
อะไรนะ xin chào เวียดนาม
ใช่
เฮ้ยขอบคุณสำหรับน้องคอกกี้ค่ะแม่อิงบอก
ฮะ
อ๋อ เองรู้ยังใครคือสายลับ
เรื่อง
เขาบอกเนี่ยแม่เองบอกน่าจะเป็นเรื่อง
แม่เอาเถอะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยอะ
เขาว่าใช่เขาว่าใช่แน่ๆฝนตกปอเองให้เป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศไป เองแอบไปสับมาข้าเห็นแล้ว จบ
ยังไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย
ข้าเห็นแล้วไง
ข้าไม่ให้พวกคือวันที่ไปงานไอเนี่ยนายเอนเตอร์เทนอะมีแต่คนเดินมาบอกว่าขอดูหน่อยดูหน่อยเขาบอกไม่ให้ดู
เออนี่จะมาขอดูอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่บ้านใครไม่รู้เหมือนกันเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็แบบเขาไม่ขอเข้ามาหน่อยขอนอนคืนนึงเขาก็ให้
ต้องกดตะกร้าใหม่คะถึงจะได้เป็นแฟน
เออ อย่าง
เตี๋ยวแล้วเนี่ยเอง
เองก็ไปกินดิเพราะข้าไม่ได้จะกินซะหน่อย
เอาดิอ่ะ
เอาเหอะอะ อยากได้น้ำปลาร้ากดเลย
เขาบอกนั่งตักกันทำไม
ไม่ได้นั่งตักกัน ข้าสองคนนั่งตักกันไม่ได้ ขาจะหัก
อยากให้เห็นจากมุมด้านหลังอะ
เพราะข้าสควอตอยู่เป็นการออกกำลังกาย So sad don't understand Thai. You must learn Thai language right now.
Because
We <laughs> is not
my English is not that good.
<laughs> แก้ปัญหาที่ ไป เหตุไปเลย
คนอื่นแก้ไม่ใช่เรา
เช่นคอนเสิร์ตวันที่17ที่จะถึงนี้อาขายของหน่อย
เออ
คอนเสิร์ตที่จะถึงนี้วันที่17อยากให้ทุกคนมากันเยอะ
อืม
ๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่พวกเราละอยู่ที่คนฟังก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้พวกเราทำเต็มที่แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
จริง
เห็นจากด้านหลังแล้วจ้า เห็น
ไอถ่าย
อะไร
ดูในไหนล่ะข้าจะไปรู้ไหมว่าดูจากตรงไหนมันจะไปส่งไหนไหนข้าจะรู้ไหมเนี่ยด้อมไหน
เองลองดูในด้อมเองดิ
ด้อมค่ะ
ไอเรนนี่นะ
ในด้อมไม่มีหรอกค่าลงสาธารณะเลย
อุ้ยเขาดูเรา อ๋อมันลงทวิตเตอร์แน่เลยค่ะว่า
ไม่รู้ดูเอาดูเอาอ่ะ
แรงอะ แล้วนึง อืม
ว่าแล้ว ใครส่งเธอมา
สายสะพายอยู่ไหน
ใครส่งเธอมา
ฉันมาด้วยตัวฉันเอง ฉันถ่ายเอง ฉันลงเอง
จบ
น้องลูกมีนสุดๆ
เอาคุณวะ
เองฟันหิวอ๋อ
ให้จันดานให้จันดานไป
เองคุยกับพรรคพวกเองเลยเนี่ยข้าทำอะไรรอ
เออ
ฟันหิว
เอาละทุกคนไปแล้วนะสวัสดีค่ะเอา
เอ้าข้าบอกให้คุยกับพรรคพวกมันมา
ใครส่งตัวมาเนี่ยยังผมข้ามาแบบมันคืนทรงอีกแล้วอะ
คือ
ช่างมาละช่างมาละปล่อยเถอะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเรื่องแล้ว
ทุกคนไปตัดผมใหม่สวยปะไม่เอาอะไรล่ะเดี๋ยวข้าต้องออกไปเฉิดฉายละ <laughs> วันหยุดมีน้อยใช้สอยอย่างคุ้มค่านะ เห็นสิวเขา สวยแล้วขอบคุณฮะ สวยสวยครับทุกคนอย่าลืมไปกดกันนะ น้ำพริกหมูกระจกอร่อยสุดๆบอกเลย เองไปแก้บนมาอย่างเรียบร้อยโรงเรียนจีน ไปไหน Say Mabuhay Mabuhay ฟิลิปปินส์
Mabuhay
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เหรอ
อย่าเอาหน้ามาใกล้เอาเหอะ ถอยก็ได้
มาเร็วๆมานี่ได้คลิป
อยากจีบมีนาอะย้ำอีกรอบเลิกดันทุรังนะท่านอน
ทุเรศ อูมามิฮิมิโนโตะ
โต๊ะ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 ปังแล้วโปรดสมโพสเตะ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 
แต่งหน้าแบบนี้หุ่นเนี้ยสวยขอบคุณครับ
อันนี้เปิดยังไงอ่ะไปอ่ะรู้ปะ
วันหลังทำให้พร้อม
ไปแล้วพี่ทุกคนไปแล้วนะเดี๋ยวพวกเราจะต้องออกไปทำภารกิจ
วันหลังทำตัวเองให้พร้อมก่อนนะค่อยมาเรียก